Det er, man skal sidde og man kan dårligt se, jo.
สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เดินทางอีกแล้วค่ะ แดดออก ตะวันส่องตานะคะทุกคน De veje, de ligner mig vores.
Ja, den er jo også våd. Det er, når de salter på frosten, så, så bliver den jo
Oh my god อู้ห่านทุกคน ดูฝูงห่านค่ะ เต็มเลย เยอะมาก ว่าแล้วหายไปไหนกันหมดมาอยู่นี่เอง ดูค่ะ พี่ดำเลย ห่านทั้งนั้นนะคะ De har ikke på strand.
Er der ikke nogen på stranden?
Nej,
Nå.
det er ikke mange.
De er fløje.
วันนี้อากาศดีนะคะทุกคน แดดออกแต่หนาวดูค่ะ น้ำตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะคะนี่ สวัสดีนะคะ เดินทางอากาศดีเดินทางอีกแล้วค่ะ ไปดูแท็บเล็ตนะคะทุกคน อยากได้แท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่ง ดูน้ำตรงนี้ น้ำตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ ดู ห่านหงส์เยอะมากเลย ว้าว อุ้ย Det er is.
Ja. <laughs>
น้ำท่วม
Det har været regnvejr.
น้ำเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน ดูค่ะ นกเยอะแยะเลย น้ำเป็นน้ำแข็ง แดดออกแต่ก็หนาวนะคะทุกคน หนาวมาก ต้นไม้ใหญ่ๆ ดูต้นไม้ต้นนี้ค่ะ ใหญ่มากเลย ต้นไม้เก่าแก่ เห็นป่าก็อยากหาเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> เห็นป่าก็อยากหาเห็ด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ทักทายวันอาทิตย์นะคะ วันหยุด บ้านเล็กบ้านน้อยอยู่ข้างทางค่ะ ไปร้านค้า ไปหาดูแท็บเล็ต ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ของลดราคา ตาย โอ้ยสวนตะวันอีกแล้วค่ะพี่น้อง ไปทางนี้ เอากล้องมาทางนี้ ได้ไม่สวนตะวันนะคะ เออ แดดส่องค่ะทุกคน แสงแดดแรงมากเลยแต่ไม่ร้อนนะคะหนาว เอากล้องไปตรงทางไม่ได้นะคะเพราะว่าเอ่อตะวันเนาะสวนตะวัน ขนาดนั่งในรถยังต้อง <laughs> ยังต้องหยีตาเลยค่ะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหม มัน เอาเข้าข้างทาง ดูบรรยากาศข้างทางค่ะ เลี้ยวไปตรงนี้ก็ ไม่เจอแดดแล้วนะคะ เพราะว่าต้องเลี้ยวขวามือ รถติดไฟแดง ไปน้ำกันค่ะพี่น้อง นี่มาทางนี้ก็ ไม่สวนตะวันแล้วนะคะ เพราะว่าตะวันอยู่ข้างๆเนาะ มองดูทำไมมันมัวแท้ กล้อง ไม่ไกลค่ะ ร้านค้าไม่ จากนี้ไปไม่ถึงสิบนาที อ๋อกังหัน หนาวลมก็ไปห่มผ้า หนาวฟ้าก็ไปผิงไฟ แม่นบ่พี่น้อง บ้านเราก็หนาวที่นี่ก็หนาว หนาวยังไงก็ขอให้แดดออกค่ะ ลมก็อย่าแรง ยิ่งลมแรงยิ่งทำให้หนาว เดี๋ยวก็ถึงแล้ว และไปตรงนี้ก็จะสวนตะวันนะคะทุกคน เอ่อ สวนตะวัน ดูตรงนี้เขาก่อสร้างใหม่นะคะทุกคน ไปนำกัน ไปนำกัน ขอบคุณนะคะหนึ่งท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะที่มา อีกสองอาทิตย์ก็ได้เจอกันที่เมืองไทยแล้วค่ะทุกคน อีกสองอาทิตย์นะคะ จะได้กินผลไม้อร่อยอร่อย อาหารไทยผักไทยอร่อยอร่อยแล้วค่ะ รออีกสองอาทิตย์ ทำงานอีกสองอาทิตย์ วันที่วันที่สามสิบเนาะสามสิบเดือนนี้ วันที่สามสิบก็บินแล้วค่ะ จะได้ไปอากาศร้อน ก็จะได้ดีวิตามินนะคะทุกคน เฮ้ถึงแล้วค่ะ นี่นะคะพาวร้านค้าที่จะมาซื้อของ รถเยอะมาก
Og der ser ud til at være mange biler.
Nå, vi kan da køre op på en af de andre, hvis det er. Nej, der er en lige der, tror jeg.
Det har masser der. Det er også her, skat.
Ja, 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 vi kan godt lige så godt køre det. Der er,
Det er også der.
ja, det er, ja, det
Det er også, viซื้อham. Nej, det er ikke.
Ja, vi kører sgu ind her.
Der, og kør her.
Hvad?
Kør ind her.
Hvor, hvorfor skal jeg køre ind der?
Hvor, hvor skal du pakke?
Der?
Den vej, skat.
Hvad?
Den vej. Den vej til bilen, det kører ud.
Nå, okay. Jeg tror, han holdt bare holdt med anhænger. Og i hvert fald, der er også en længere op, nemlig.
Du siger, du vil gerne parkere der den vej.
Nå, ja, det er rigtigt. Ja, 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 men, ja, ja, men jeg siger.
Ja, du skal ikke snakke ovenpå, der de har plads også. ถึงแล้วถึงแล้ว เผา ถึงแล้ว อ๋อ det er også bier.
Ja, B R.
Ja. ไม่รู้ว่ามีเพลงหรือเปล่า
Den fylder en hel lort dernede.
อะ ไม่รู้ว่ามีเพลงหรือเปล่านะคะ แต่ถ้ามีเพลงก็จะปิดเนาะ ได้ดิ อดีแท็บเล็ตอ๋อปิดเสียง สวัสดีค่ะปีเตอร์ฮัลโหล Thank you, thank you, and I can say good morning. ลงแล้วค่ะ I go now because the inside they have music. I cannot live if they have music. See you later, see you later. Thank you to everyone, thank you to everyone. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ